ขับจากอู่ไหนครับพี่
โอ้จะครับผมชื่อป๊อปนะครับปฐมเวชสุภาพรก็ ไม่มีสังกัดผมก็อยู่ในวนเวียนอยู่ใน ชมรมบ้างแต่ว่าไม่ได้ค่อยเข้าร่วมกิจกรรมเนาะแล้วก็ รถผม service ที่อู่พี่ทวีนะครับทวีมอเตอร์สปอร์ตครับจริงๆแล้วผม <coughs> ก็ชอบรถรถแข่งรถแต่งมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะครับแล้วก็พอเริ่มได้มีโอกาสที่จะ ซื้อรถเองใช้รถเองก็มีความสนใจในรถพวก performance อยู่แล้ว เพราะก่อนหน้านี้เคยได้ได้ลองใช้เอ่อลองนั่งรถเพื่อน ในยุคแบบยุค เก้าสิบ เลยอะเออยอมรับเลยอายุมากแล้วยุค เก้าสิบ เลยนะครับก็ คันแรกเลยก็แรกๆเลยก็จะเป็น Subaru Impreza นะครับเวอร์ชันแรกเลยก่อนที่ผมไปเรียนต่อแล้วพอกลับมาปุ๊บเนี่ยก็มีโอกาสต้องหารถเอง นะครับตอนแรกกลับมาก็รับมรดกรถจากคุณพ่อมาเป็นเบนซ์ตัวหนึ่งสองสี่จับมาวางเจเรียบร้อยเลยปีเดียวเรียบร้อยเหมือนกันครับพัง คราวนี้ก็เริ่มมองหารถใหม่ตอนนั้นก็เป็นยุคที่ซูบารุออกตัว จี ดี ตัวตาเหี่ยวมีโอกาสได้ลองนะครั้งแรกที่เป็นรถตัวเองนะครับหลังจากช่วงยุคนั้น สี่ห้า ปีผ่านไปก็เอ่อมีเริ่มมีครอบครัว เริ่มมีครอบครัวก็มีความจำเป็นต้องขายแต่ระหว่างนั้นนะผมก็เล่นรถแบบซื้อ จี ซี มาอีกคันนึงเป็นรถเอาไว้แข่งยุคนั้นจิมคาน่า แข่งจิมคาน่ากับพวกพี่อ่านอะไรพวกนี้แหละ นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ซื้อ จี ซี มาแล้วก็ทำเป็นรถแข่ง Modify พอช่วงนั้นเนี่ยวิ่งจิมคาน่าอยู่ประมาณปีสองปีก็เริ่มมีพวกเอ่อ all wheel drive พวก track day ที่เราไปแข่งงานที่พีระ ก็เปลี่ยนแนวไปเล่นแบบเป็น circuit นะครับก็ใช้ จี ซี มาอีกประมาณ สองสามคันนะครับจนสุดท้ายมาจบที่คันหนึ่งโอ้ก็โมเต็มเลยอินเตอร์กลับด้านอินเตอร์หน้า สี่ร้อยกว่าม้านะครับสุดท้ายก็มีลูกก็มีความจำเป็นต้องขายรถนะครับแล้วก็มาใช้รถธรรมดาอยู่พักหนึ่งจนเมื่อสี่ สี่ปีที่แล้วก็เริ่มมองหาเฮ้ยจะใช้รถอะไรดีตอนนั้นก็ฟุ้งซ่านมากเลยมองเยอะแยะไปหมดในงบประมาณก็มีทั้งเนี่ยแหละอิม อีโวอะไรมองเลอะเทอะไปหมดเลยช่วงนั้นซื้อมางบประมาณโอเค Maintenance ไม่ต้องดูแลมากเพราะว่าผมตั้งใจจะซื้อมาเนี่ยแล้วใช้งานได้ขับสนุกมันก็หวนไปคิดได้ว่าเออประสบการณ์แรกที่เราได้สัมผัสรถที่มันเป็นรถเอ่อ performance หน่อยก็เลยนึกถึงตัว Impreza เวอร์ชันแรกก็คุยกับกับน้องนะเอก Invade บอกเฮ้ยรถอะไรดีวะตอนนั้นก็เก้าสิบมาปุ๊บก็มาลงที่ Subaru เพราะว่าราคาก็ไม่ได้แพงตอนนั้นก็ประมาณ สามแสน อะไรเงี้ยราคาก็อยู่เงี้ยมาตลอดตั้งแต่ตั้งแต่บัดนั้นมาก็เลยมอง Subaru ก่อนเลยว่าไปเจอคันนี้โดยบังเอิญนะครับ ผมซื้ออันนี้ผมไม่ได้ไปดูรถเองด้วย
อ๋ออ้าว
ก็ให้เอกไปดู
ครับ
บอกเออไปดูให้หน่อยว่าเป็นยังไงก็ไปดูเสร็จก็บอกเฮ้ยไม่มีไม่มีโดน ไม่มีโดนหนักไอ้รอบนอกนี้โอเคเป็นรับได้แต่ไม่มีชนหนักไม่มีอะไรเลย เอองั้นเอาเลยพอเอกไปดูปุ๊บวันรุ่งขึ้นผมนะเขามาเจอเลยที่อู่เลยแล้วก็ซื้อเลยดูสภาพอะไรแล้วเราก็ไปที่อู่ก็ไว้ใจได้ก็เช็คสภาพตัดสินใจเลยครับเอาเวอร์ชันนี้ ตอนนั้นเนี่ยที่มองหลายๆแบบเพราะว่ามันมีซูบารุรุ่นนี้มันก็มีตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่งถึงหก ผมก็มองว่าเอ้ยตัวไหนสวยอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วก็มามองตัวที่แบบเราเคยสัมผัสครั้งแรกเมื่อประมาณปีเก้าสี่ เก้าห้า ก็ได้เวอร์ชันนี้เลยก็ถูกใจ สีอาจจะไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่แต่ว่าผมดูสภาพอย่างเงี้ยก็ตอบโจทย์คือถ้าไปเวอร์ชั่นใหม่ๆเนี่ย มันก็มีบอกว่าจะเอาแบบเดิมๆหรือจะแต่งแบบใส่ชุดแต่งไปอลังการเลยเละเทะเลยได้เหมือนกันก็เลยมองกลับไปเวอร์ชันแรกเลยว่าเอ้ยรู้สึกว่ายิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกว่ามันคลาสสิกอ่ะมันเหมือนเวลามันได้แล้ว ถ้าเวอร์ชันห้าหกมันก้ำกึ่งไงว่าเฮ้ยมันเป็นรถคลาสสิกหรือมันมันจะดูแบบวัยรุ่น
แต่เก้า
เออมันทันสมัยก็ได้มันจะแต่งให้แบบเข้ายุคก็ได้ตัดสินใจเอาเวอร์ชันหนึ่งเลยมันหาดูได้ยากแล้ว นะครับทั้งที่จริงๆแล้วไม่เคยมองมาก่อนตอนที่ผมใช้ เอ่อยุคแรกๆเนี่ยปีสองพันต้นๆผมก็ไม่ค่อยมอง จี ซี ก็มองว่าเป็นรถเก่านะเพราะเราก็มีกำลังซื้อรุ่นใหม่ได้แต่พอมาตอนนี้ผมมองกลับไปรู้สึกมันดูแบบมันมีมันมีค่า เพราะมันหาดูได้ยาก แล้วจากจากวันนั้นผมมองไปนั่นสี่ปีที่แล้ว นะวันนี้ มีบางคนเอาไปเอารุ่นใหม่ไปทำกลับไปรุ่นเก่าใช่ มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเยอะผมพูดเล่นเสมอว่าผมแต่งแบบแนวถอดอะคือคนอื่นเขาใส่ของไงของผมแบบ มีอะไรที่ถอดได้ที่มันทำให้มันดูแบบมินิมอลมากที่สุดจริงๆแล้วมันตอนแรกมันมามันมี skirt อะไรเต็มไปหมดเลยใส่ก้อนขนมปังมีตัว weather guard สุดท้ายผมก็ใส่เต็มเลยนะ แล้วก็ถอดออกหมดเลยตอนนี้มัน look มันก็จะเหมือนเหมือนกับตัว อาร์ เอ ของเมืองนอกคือไม่มี skirt ข้างนอกก็จะเป็นหางเตี้ยถ้ามองจากข้างนอกผมจะมีอยู่แค่แม็กชุดหนึ่งอันนี้มาตรฐานอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีตัวกันโคลนสไตล์แรลลี่ไอ้ mud flap มีกระจกข้าง แค่นี้ครับแล้วก็จะเห็นว่าไม่ไม่ได้โหลดอะไรเลย ก็ไปทุกเนินนะผมก็ขับลุยได้หมดเพราะนั้นเน้นใช้งานใช่ก็เปิดทีไรก็จะคนก็จะถามว่าคอแดงไหมเพราะคนจะรู้จักซูบารุว่าต้องเป็นคอแดงเนาะทำคอนเซปต์คือเปิดมาแล้วคุณไม่รู้หรอกว่ารถมันเป็นรถแต่ง แม้กระทั่งตัวอินเตอร์นะครับอินเตอร์แต่งแต่เป็นของรุ่นแรก ซึ่งหายากมาก หลักๆแล้วผมเนี่ยเครื่องผมเน้นเดิม จะจะเรียกว่ายังเดิมอยู่ก็ได้นะครับเออได้มาจากตัวพ่อตัวริเริ่มเลย เก้าสิบ ก็พี่เล็ก Project M ตั้งแต่ได้รถมาใหม่ๆแหละแกก็แบบมีของเก่าจากร้านแกตอนที่ซื้อมาแล้วโหแต่ตอนนั้นก็ราคาเอาเรื่อง แต่ก็ตัดสินใจว่าเออมันก็ดูแบบมีคุณค่ากับรถคันนี้ ถ้าเราจะคงคอนเซปต์ที่เป็นเดิมๆนะครับ ก็เลยเออตัดสินใจเอา เพราะนั้นอันนั้นอาจจะเป็นอันเดียวที่ดูแล้วรู้ว่าเป็นของแต่งในเครื่องเออเดิมๆหมดเลยครับ เครื่องก็จะเปิดมาเป็นเวอร์ชันแรกก็overhaul เครื่องใหม่อะไรใหม่ก็ยังคงคอนเซปต์เป็นเครื่องเดิมอยู่ ของแต่งที่เห็นก็จะมีนั่นแหละอินเตอร์แล้วก็หม้อน้ำแต่งของ เอ อาร์ ซี ตัว Racing ก็จะเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียม แล้วก็มี cooler ในตัว ที่จำเป็นอันนึงก็คือกล่องแต่ง เพราะว่าเครื่องรุ่นนี้เป็นรุ่นเก่ามัน reflash ไม่ได้ ก็ต้องลงทุนกับกล่อง stand alone เพื่อจะจูนให้ใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ ได้นะครับพูดได้เต็มปากเลยว่าของเดิมหมดเลย เวอร์ชันนี้เป็นเป็นรุ่นเทอร์โบรุ่นแรกที่ออกมาจะไม่ได้เป็นเบาะ bucket seat รุ่นแรกจะเป็นหมอนตันธรรมดาเลื่อนใช่แต่เป็นเบาะผ้าคราวนี้เอ่อเนื่องจากสภาพผมเบาะอะไรเงี้ยผมก็เลยไปหาเบาะ bucket seat ผมก็เลยต้องไปหาเบาะผ้าที่มันใกล้เคียงที่สุด เป็นเบาะผ้ายีนแต่เป็นเวอร์ชั่นของตัวเทอร์โบของญี่ปุ่น จะออกโทนสีฟ้าๆครับนอกนั้นผมก็ยังคงสภาพเดิมเกวัดก็แทบจะไม่มีมีตัววัด boost อันเดียวซึ่งก็เป็นความจำเป็นนะครับ นอกนั้นก็เดิมหมดเลยครับ ภายนอกเนี่ยจาก สาม ไปจะเริ่มต่างแล้ว ตรงท่อนบนไฟมันจะเป็นแบบเฉี่ยวขึ้นอะไรเงี้ย แต่ข้างในเนี่ยในเวอร์ชันหนึ่งมันจะเหมือนกันถึง สาม เลย แตกต่างกันที่แบบอุปกรณ์อะไรนิดหน่อย แต่คอนโซลเนี่ยจะเป็นหนึ่งถึงสามจะเหมือนกัน แล้วก็จาก สี่ ไป หก จะเหมือนกัน ไม่คิดจะเปลี่ยนครับ เพราะว่าผมว่ามันคุณค่ามันอยู่ตรงนั้นแหละ ช่วงล่างตามยุคตามสมัยถ้าไปหาโช้คเดิมมาใส่มันก็ไม่ใช่เรื่องละ ผมก็เลยปรับเป็นตัวเป็นปรับเกลียวนะครับ ปรับเกลียวแต่ว่าจะเห็นได้ว่ามันเป็นปรับเกลียวที่ผมตั้งไว้ระดับที่แบบสูงมาก คือเอาแบบเหมือนกับรถเดิมเลย ถ้าจะภายนอกดูภายนอก จริงๆผมเอาภายนอกไว้ที่หลัง เพราะว่ามันแทบจะสลับเปลี่ยนกันได้หมด ก็แนะนำว่าดูดูเอ่อดูจากสภาพความสมบูรณ์ของ body ก่อนโดนโดนโดนมาไหมอะไรไหมอย่างเงี้ย กับเป้าหมายก่อนเลยว่าคุณจะเอาแรง คุณจะขับแบบใช้งาน เพราะมันจะเป็นตัวที่คุณจะกำหนดไอ้งบประมาณที่คุณมี ถ้าคุณจะเล่นแรงบางทีคุณไปหาที่วางคอแดงมาเลยจบ โอ้โห มีกี่คันเหรอ ไม่น่าเกินมือหนึ่งอะแต่เราไม่เห็นเนาะอาจจะมีเก็บเก็บไว้ในสภาพเดิม แต่ว่าเดิมแบบเดิมแบบดูได้แค่ไหนอันนี้ผมไม่รู้ แต่เท่าที่เห็นบนท้องถนนก็น้อยมาก ผมเห็นอยู่ที่รู้จักกันในคลับเนี่ยน่าจะแบบไม่เกินห้าหกคันเลยประมาณนี้เท่าที่เห็นผ่านตานะครับ ไลน์ ไอ ดี ผมก็ Pop Dazzle P O P D A Z Z L E นะครับ ก็มีอะไรปรึกษาได้เลย แต่ไม่แต่ถ้าจะปรึกษาของแต่งนี่ <laughs> ไม่ไม่ค่อยถนัด แต่ถ้าจะ
ถ้า restore ได้อยู่
อ่าพอ restore เนี่ยพอแนะนำได้ครับครับ